ก็ขบวนนี้ถึงไปทางบางหว้าครับ ก็ สลับเปลี่ยนทำขบวนสายสีลมไปทาง สนามกีฬาแห่งชาติครับ ก็เปิดไฟข้างหน้าครับ ก็ขบวนนี้ ออกไปแล้วครับก็ก็ขบวนขบวนนี้ต้นทาง สถานีบางหว้าครับถึงปลายทาง สถานีสนามกีฬาแห่งชาติครับ ไปแล้ว ก็เปิดไฟข้างหน้าแล้วครับ สลับเปลี่ยนไปทาง สนามกีฬาแห่งชาติครับทำขบวน อี เอ็ม ยู ขีด เอ หนึ่งหมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามทำขบวนครับ กำลังมาแล้วครับ ก็ กำลัง กำลังเข้าลี เข้าเรียกเข้าสู่ ชานชาลาที่สองครับ โอ้สีเขียวครับ ไฟโฆษณาใหม่
เอาใจคนเดินทางเช้า ผู้โดยสารโปรดทราบ BTS ให้บริการรถไฟฟ้าเที่ยวแรกก่อน หกโมงเช้าของทุกวัน เพื่อความสะดวก กรุณาใช้บัตร Rapid ที่มีมูลค่าเพียงพอสำหรับการเดินทาง
ที่ขอ งานก่อน
หรือเตรียมเงินมาให้พอดีสำหรับซื้อบัตรที่เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากสื่อบนสถานี ดับเบิลยู ดับเบิลยู.